สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วัตถุนิยมอันเป็นรากฐานของวิทยาการแผนใหม่ ได้ทำให้เรื่องสวรรค์นรกพังทลายลงไปเกือบไม่เหลือไว้ในความคิดคำนึงของคนปัจจุบัน เพราะถือว่าพิสูจน์ไม่ได้ บางลัทธิถึงกับเห็นว่าเป็นยาเสพติด ให้โทษในทางธรรมเล่า ก็เกิดมีนักธรรมบางประเภท จัดเอานรกสวรรค์เป็นอุปทานอันร้ายกาจทำให้ไปนิพพานช้า เมื่อมีการพูดถึงนรกสวรรค์กันขึ้นมา ก็มักจะพูดถึงกันอีกทัศนะหนึ่ง เช่น ในแง่เปรียบเทียบที่ไม่มีสาระอยู่ในตัวเอง นรกสวรรค์ตามทัศนะใหม่เอี่ยมนี้ จะต้องรูปคำสัมผัสได้ ขึ้นนรกตกสวรรค์กันอย่างทันตาเห็น หากใครไปพูดถึงนรกสวรรค์ตามความหมายเดิม ซึ่งมีอยู่ในคัมภีร์พระศาสนา ก็ถูกจัดเป็นบุคคลประเภทหัวเก่า ล้าสมัย นี่คือการพังทลายของนรกสวรรค์ ก็เมื่อนรกสวรรค์พังทลาย หรือได้ถูกแปลงรูปไปเสียแล้วเช่นนี้ รากฐานแห่งจรรยาของมนุษย์คือ หิริโอตตัปปะ และศรัทธาอันบริสุทธิ์ ก็พลอยแปรปรวนไปด้วย เป็นเหตุให้คนเราอายชั่วกลัวบาปกันอีกแบบหนึ่ง คือจะอายและเกรงกลัวกันก็ต่อเมื่ออยู่ในที่แจ้งเท่านั้น ส่วนศรัทธาในความดีเล่าก็ไม่นิยม ปิดทองหลังพระ ไม่ยอมทำความดีในที่ลับ เหตุนี้จึงทำให้มีป้ายและคำโฆษณาของนักบุญมากมาย นี่แหละจรรยาของนักบุญยุคใหม่ ยุคที่นรกสวรรค์ถูกลืมและถูกเยาะเย้ย แม้นรกสวรรค์จะถูกลืม และคัมภีร์พระศาสนาเช่น เนมิราชชาดก หรือมาลัยสูตร จะไม่ได้รับความคารวะนับถือจากนักศึกษารุ่นใหม่ แต่ก็ยังมีประสบการณ์จากบางคน ซึ่งเกิดมาพ้องต้องกันกับเหตุการณ์หรือเนื้อหาที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าเด็กหญิงลัดดา อินทรวิจิตร อายุก็ย่างเข้า สิบสี่ ปี อยู่กับคุณปู่คุณย่าของเธอที่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ ตรอกพญาไม้ ติดกับวัดหลวงตามาตั้งแต่อายุ หกถึงเจ็ด ขวบ ตามปกติคุณย่าของเธอ คือนางวงจูงใจ เป็นคนใจบุญทำบุญใส่บาตรเป็นประจำในตอนเช้า ตอนเพลก็จัดปรุงอาหารถวายพระตามกุฏิต่างๆ โดยให้เด็กหญิงลัดดาผู้นี้บ้าง คนในบ้านบ้าง ตนเองบ้างนำไปถวาย และมิได้มีเพียงแต่พระเจ้าพระสงฆ์เท่านั้น ยังเผื่อแผ่ไปถึงสัตว์นานาชนิดเช่น แมว สุนัข ไก่ นก กา ทั้งในบ้านและที่วัด โดยเฉพาะรอบกุฏิของหลวงตา แมวสุนัขและนกกระจอกอุดมสมบูรณ์ ผู้มีหน้าที่นำมาเลี้ยงก็คือเด็กหญิงลัดดาผู้นี้ พระเณรมักจะสับพยอกเธอ โดยตั้งสมญาว่า เทพีข้าวแมวบ้าง กีบ้าง ซึ่งเธอก็ไม่เคยโกรธเลย นอกจากนี้ยังปรากฏว่า คุณย่ามีความเข้มงวดกวดขันในเรื่องจรรยามารยาทของเธอมาก อบรมให้นอบน้อมพระเจ้าพระสงฆ์และผู้หลักผู้ใหญ่ ขยันขันแข็งในกิจบ้านการครัวอย่างเกือบจะผิดวิสัยเด็ก ต้องตื่นแต่เช้ามืดเข้าครัวหุงต้ม และรีบไปจ่ายตลาดเพื่อกลับมาจัดปรุงอาหารให้ทันใส่บาตรพระ เสร็จจากงานครัวและใส่บาตรแล้ว ก็ได้นำหนังสือพิมพ์ไปถวายให้พระเณรในวัดได้อ่านหลายกุฏิ ขุนสุนัขเลี้ยงแมว เอาข้าวสารไปหว่านโปรยเลี้ยงนกตามที่ต่างๆ ก็ประกอบงานอาชีพ โดยคุณย่าได้จัดปรับปรุงในด้านติดถนนเป็นบริการเสริมสวย และฝึกปรือเธอให้รู้จักศิลปะเสริมความงาม เมื่อคิดถึงอายุของเธอแล้ว ก็นับว่ามีฝีมือน่าชมทีเดียว ลูกค้าของเธอมากเหมือนกัน มาเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหนึ่งศูนย์ เช้ามืดเธอนอนไม่ตื่น ถึงคุณย่าจะปลุกด้วยวิธีรุนแรง เธอก็นอนเงียบ คุณย่าแปลกใจ เพราะปกติเด็กหญิงลัดดาไม่เคยดื้อและเกรงกลัวอยู่ เมื่อสัมผัสถูกต้องเนื้อตัวดู เนื้อตัวก็เย็นชืด เมื่ออุ้มก็อ่อนปวกเปียก คุณย่าจึงตกใจ จึงปลุกสามีให้ลุกขึ้น แล้วก็ช่วยกันหาวิธีแก้ไขปฐมพยาบาล คลำดูชีพจรก็ไม่เต้น เอาสำลีมาจ่อจมูกก็ไม่มีลมผ่าน จึงตกลงนำส่งโรงพยาบาลศิริราช เมื่อแพทย์รับไว้และทำการแก้ไขพยาบาล ปู่กับเพื่อนคนหนึ่งก็อยู่เฝ้าไข้หลานจนเวลาผ่านไปประมาณ เก้าจุดสามศูนย์ น.จึงฟื้น อาการแรกที่เธอฟื้น เธอได้ร้องว่า หนูกลัวแล้ว อย่าทำหนูเลย สองสามครั้ง มีอาการตัวสั่นหวาดกลัว ปู่เห็นดังนั้นจึงพูดปลอบ ปู่อยู่กับหนูที่นี่ หนูไม่ต้องกลัวอะไร เธอหยุดร้องลืมตาแล้วก็หลับไป หายใจเหนื่อยหอบตัวสั่นเทา คุณปู่จึงถามหลานว่า หนูกลัวอะไรหรือ ที่นี่ไม่มีใครมาทำอะไรหนูได้หรอก เธอพูดทั้งๆยังหอบว่า หนูเห็นคนรูปร่างใหญ่โตถือไม้กระบอง หัวมีเขาสองเขา และอีกสี่ห้าคนหัวโพกผ้าแดงเข้ามาทางหน้าต่าง เข้ามาบีบคอหนูแล้วก็อุ้มหนูไป หนูเรียกให้ปู่ช่วยปู่ก็ไม่ช่วย เนื่องจากหลานยังเหนื่อยและตื่นเต้น คุณปู่จึงยังไม่รบกวนซักถามอีก ปล่อยให้นอนพักผ่อน และแพทย์ได้ให้น้ำเกลือในเวลาต่อมาจนเวลาล่วงเลยไปถึงประมาณ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.จึงตรวจอาการอีกครั้ง เห็นว่าปลอดภัยจึงอนุญาตให้นำกลับบ้านได้ เมื่อถึงบ้านมีอาการหิวรับประทานอาหารแล้วก็หลับไปพักใจ ครั้นตื่นขึ้นมาคุณปู่คุณย่าจึงช่วยกันสอบถามความทรงจำอันประหลาดของเธอ เธอบอกว่า เมื่อเธอถูกอุ้มออกทางหน้าต่างไปแล้ว ถูกบังคับให้เดินไปในที่ที่ไม่เคยผ่าน เธอเห็นต้นไม้ประหลาดขึ้นอยู่มากมายเป็นป่าพืชไปทีเดียว ต้นไม้นั้นมีหนามแหลมคมเต็มไปหมด มีคนทั้งผู้หญิงผู้ชายล้วนแต่เปลือยกายพากันปีนป่ายขึ้นไป ถูกหนามแทงเลือดโสมกาย คนไหนกลัวเจ็บไม่ยอมขึ้น ก็มีคนข้างล่างคอยเอาหอกแทงก้น ต้องปีนขึ้นไปให้หนามเกี่ยวแทงเจ็บปวดร้องลั่นไปหมด พอขึ้นไปสูงๆก็มีนกตัวใหญ่ปากเป็นเหล็ก บินมาจิกฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นๆเธอทนดูไม่ได้ต้องหลับตาเพราะว่าเสียวสยอง เดินต่อไปลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบผู้ชายผู้หญิงหลายคน ถูกมัดให้ยืนอยู่ บนหัวมีกงจักรพัด คมจากบาดหัวกระจุยกระจายเลือดเนื้อสาดกระเซ็นเป็นวง เธอจึงแข็งใจถามเขาว่า ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เขาบอกเธอว่าเมื่อเป็นมนุษย์อยู่เขาเนรคุณทารุณพ่อแม่อย่างสาหัส จากนั้นก็ถึงศาลาหลังหนึ่ง มีผู้หญิงแก้ผ้าอยู่บนนั้น กำลังใช้มือที่กำผ้าทุบอกตัวเองแล้วก็ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด เธอถามว่าทุบอกทำไม นางบอกว่าเมื่อตอนเป็นคน นางทารุณเฆี่ยนตีลูกตนเองและลูกเลี้ยงด้วยความเกลียดชัง ต่อจากนั้นก็ได้พบกับปู่ของเธอเอง ถูกมัดไว้ไม่มีผ้านุ่ง มีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเฟะเยิ้มทั้งตัว ปู่บอกเธอว่าเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ได้เบียดเบียนรังแกทั้งคนและสัตว์ไว้มาก หนูช่วยปู่ด้วย แต่เธอก็ช่วยปู่ไม่ได้ ถูกบังคับให้ผ่านปู่ไป จากนั้นก็ได้พบกับเจ๊กขายปลาที่ตลาดนกกระจอก เธอจำได้เห็นกำลังถูกมัดให้นอนอยู่ มีหัวถูกผ่าออกเป็นสองซีก ผอมมีแต่หนังหุ้มกระดูก ได้พบกระทะใบใหญ่มีน้ำเดือดพล่าน และมีหัวกะโหลกต้มเคี่ยวแต่ไม่มีไฟ มีคนถูกเฆี่ยนตีอยู่หลายคน ส่งเสียงร้องหน้าหวาดเสียว ขนลุกขนพอง พอพ้นจากภาพอันน่าหวาดเสียวไปแล้ว ก็ถึงที่แห่งหนึ่ง มีสำรับจัดอย่างสวยงาม ทั้งถาดและถ้วยชามซึ่งมีฝาปิด ล้วนเป็นทองคำทั้งสิ้น ตั้งอยู่เรียงรายทั้งสองฟากทาง มองสุดสายตา ผู้ที่นำพาเธอเดินไป ถามว่า หนูอยากกินไหม เธอบอกว่าอยากกิน เขาบอกว่าของเหล่านี้เป็นของหนูทั้งนั้น หนูจำไม่ได้หรือว่าได้ร่วมทำบุญกับผู้ใจบุญคนหนึ่ง เธอนึกถึงคุณย่าขึ้นทันที เขาบอกว่านั่นแหละเป็นของหนูด้วย กินได้ทุกอย่าง เธอจึงเข้าไปเปิดฝาถ้วยชามอาหารแต่ละอย่าง กำลังร้อนๆมีควันฉุยหอมน่ากิน เธอก็เลยกินเสียจนอิ่ม มีที่ไม่ร้อนอยู่อย่างเดียวคือ น้ำส้มคั้น ดื่มแล้วหวานชื่นใจ จากนั้นก็เจอข้าวสารใส่ตุ่มแก้วเมล็ดโตๆงามๆ ตั้งเลี้ยงไว้หลายสิบตุ่ม เจอขนมฝรั่ง เจอทั้งหัวเป็ดหัวไก่ จำได้ว่าเคยเอามาต้มเป็นอาหารเลี้ยงสุนัข แต่ที่นี่อยู่ในอ่างทองคำ พบข้าวสุกคลุกเนื้อปลา ใส่อ่างทองคำไว้หลายสิบอ่าง ทำให้นึกถึงข้าวแมว พบหนังสือพิมพ์มัดวางกันไว้เป็นตั้งๆ จากนั้นเขาก็พาเธอเดินไปจนกระทั่งเกือบจะถึงกำแพงใหญ่ และเห็นมีภูเขาอยู่ลึกเลยเข้าไป ได้พบกับพระองค์หนึ่ง รูปร่างเหมือนพระพุทธรูปที่เธอเคยบูชากราบไหว้ที่บ้าน พระท่านถามคนที่นำพามาว่า โยมจะพาเด็กคนนี้ไปไหน นำเขากลับไปส่งบ้านเสีย เอามาผิด เป็นคนละคนน่ะ ชื่อเดียวกัน คนนำนิ่ง พระพูดต่อไปอีกว่า ไหนๆก็พามาแล้ว ให้ดูข้างในเสียหน่อยสิ คนนำก็ยังนิ่ง พระองค์นั้นก็เลยพูด เปลี่ยนความคิดว่า ถ้าอย่างนั้นก็อย่าเลย ไม่ต้องให้ดูหรอกเท่านี้ก็พอแล้ว อยู่นานนักไม่ได้ เขายังมีงานรออยู่ทางบ้าน พาเขาไปส่งเถอะ แล้วหันมาพูดกับเธอว่า จำไว้นะหนู ต่อไปนี้ความชั่วความบาปจะทำ คนนำพูดสอดขึ้นด้วยเสียงขู่ตะคอกว่า เอาโดดน้ำไปสิ ขณะนั้นเองเธอก็เห็นแม่น้ำกว้างเกิดขึ้นขวางหน้า จนปัญญาเห็นว่าหมดทางกลับเสีย แล้วก็บังเอิญได้ยินพระพูดว่า ไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้ เอาเขามาอย่างไรก็ไปอย่างนั้นสิ อย่างฉับพลันทันทีมีนกใหญ่ตัวหนึ่งขนสีทอง มาหมอบลงให้เธอนั่งบนหลัง แล้วก็บินพากลับ ผ่านผู้หญิงรูปร่างสวยๆลอยอยู่กลางอากาศ ร้องทักเซ็งแซ่ไปหมด มีคนหนึ่งร้องว่า หนูแล้วมาเที่ยวใหม่นะจ๊ะ เมื่อจะพ้นจากกลุ่มผู้หญิงสวยๆเธอเสียดายอยากเหลียวไปดูอีก ก็ถูกคนนำพาที่ลอยมาเร็วพอกับนกขู่ว่า อย่าเหลียวกลับไปดูนะ ขืนเหลียวจะแทงให้ตาย จากนั้นก็ถึงบ้านเขาบอกว่า เอาถึงแล้ว จากนั้นเธอก็ลงจากหลังนกด้วยความกลัว รีบวิ่งเข้าบ้าน ปากก็ร้องว่าหนูกลัวแล้วอย่าทำหนูเลย ต่อแต่นั้นเธอก็ฟื้นเหตุการณ์ก็เป็นดังที่กล่าวมาตั้งแต่ต้น ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เด็กหญิงผู้นี้ไม่ได้ป่วยไข้แต่อย่างใด ไม่เคยอ่านหนังสือมาลัยสูตรหรือเนมิราชชาดกหรือฟังเทศน์ฟังธรรม จึงไม่มีความรู้เป็นพื้นฐานจนสามารถจะผูกนิยายแบบคัมภีร์ศาสนาราวกับนักเทศน์ผู้เชี่ยวชาญอย่างนี้ ถ้าเช่นนั้นประสบการณ์จากสัญญาประหลาดนี้ จะเกิดจากอุปทานได้อย่างไร ทั้งวัยของเธอก็เรียกได้ว่าเริ่มจะเดียงสาเท่านั้น คัมภีร์พระศาสนาได้ช่วยอบรมให้มนุษย์เกลียดนรกรักสวรรค์จนกลายเป็นนิสัยกระแสหนึ่งของคนไทย ใครจะคิดทำชั่วขึ้นมา แม้ตำรวจจะไม่จับหรือไม่ถูกนินทา แต่ก็ยังมีความอายและความกลัวนรกคอยหักห้ามเอาไว้ แม้จะทำความดีก็ไม่ต้องกังวลว่าคนจะไม่เห็นไม่ยกย่อง สรรเสริญเพราะมีความมั่นใจว่า แม้คนจะไม่เห็นแต่ผีสางเทวดารู้ เอวัง